มึงจะมาอะไร
หมื่นละยี่สิบเปอร์เซ็นต์หมื่นละยี่สิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งหมื่นแบ่งสองพัน
โอ้โหมามา อย่าเพิ่งอยู่ในโลกแห่งนิยามความฝันนี่เหี้ยเกมเนี้ย
อืม
ถ้ามึงพูดว่าแบ่งอ่ะมึงก็จะได้ดีไง
อยู่ในนิยามความฝันเดียว หนึ่งสอง
T O T Y
เฮ้ยทีวายจริง
มาแล้วครับ มาแล้วครับ T Y T Y โดมิเนตฝรั่งเศสญี่ปุ่นเฮ้ย
เฮ้ย ทีวายจริงไอ้ เหี้ยเฮ้ยอังกฤษ เฮ้ยใครวะไม่ใช่ไม่ใช่กินมันอะไรใครวะ
ไป กองหลัง
อ่ะนะครับเปิดกิจหนึ่งหมื่นบาทของฟีฟ่านะครับสุ่มส่วนลดสักแปดสิบห้าสิบโอ้พ่อมึงไอ้เหี้ยเอากูแบบนี้อีกแล้ว
มันน้อยตรงไหนมึงโลภมากเพื่ออะไรอ่ะ
มันน้อยดิเหี้ยเอาโลภมากดิไอ้เหี้ย
มึงไม่รู้หรอกว่าเขาจะให้ตัวดีๆมึงอ่ะ
ใช่เหรออ้าวทำไมฤดูกาลที่แล้วไม่เห็นให้กูกดแบบโอ้โหกดแบบสูบๆไปเลยโอเคโอเคโอเคกดรัวกดรัว
เพราะว่าฤดูกาลที่แล้วไง เฮ้ยสองสองแสนเลยเหรอ
นี่กดรัวเอ้ยมันกินเหมือนเดิมเลยนี่ว่าโอเคโอเคโอเคงั้นก็ใช้โทเค็นเพื่อแลกแบบรัวๆไปเลยแล้วกันโอเค
ใช้โทเค็นเพื่อแรกนะครับ ได้แค่นี้เหรอกัส
จำนวนถั่วที่ใช้หนึ่งร้อยสี่สิบ จำนวนที่ใช้ไปอ่ะสมมติได้ของรางวัลมาก่อน
กูขาดอีกอันเดียวเองขาดอีกอันเดียวเอง
อันเดียวเออว่ะ
มันจะได้ครบหนึ่งร้อยเนี่ยเอาดิ
เอาดิแล้วกูต้องซัดมันเหรอ
กูอยากรู้ว่าว่าเพื่อนด้าเติมหมื่นนึงได้อะไรอ่ะถ้าตัวนอกขายได้หมื่นอัพแบ่งไหมแบ่งไหมแค่นั้น
อ่ะ โอ้ มึงฝันเหรอตอนนี้เพื่อนกำลังฝันอยู่หรือว่าเพื่อนอยู่ในนิยายอ่ะ
อ่ะอย่างน้อยมึงได้เอ็มแล้วอ่ะแบ่งแบ่งแบ่งไหม
ไม่เพื่อนเพื่อน
เออแบ่งแบ่งแบ่งไม่
แบ่งไหม
เพื่อนอยู่ในนิยายหรือ
ได้
เนี่ย
เปล่าเนี่ยตอนนี้เพื่อนอยู่ในโลกความเป็นจริงได้ไหม
เดี๋ยวเตือนเตือนเตือนไว้ก่อนเลยหารสองพอตอนนี้หารสามมาไม่มีหารสองก่อน
โว้ยเอ้ยมีแต่คนอยู่ในนิยายว่ามึงอยู่ในโลกความเป็นจริงเหอะไอ้เหี้ยบ้าหรือเปล่าจะมาตัวนุงตัวนอกกูโอ้โหพูดยิ่งพูดแล้วกูยิ่งจะอ้วกว่ะ
การันตีบวกแปดดีกว่าเพื่อน
อันนี้คือมันได้อยู่แล้วใช่ไหมเนี่ย
เออได้อยู่แล้วเติมหกพันอ่ะไม่ต้องไปเลือกการันตี
ไอ้เหี้ยเอาเอาความเป็นจริงก่อนตอนนี้คุยกันด้วยเรื่องความเป็นจริงได้ปะขอแบบ
อ่ะ ตัวนอกหลักหมื่นมึงฟังกูนะ
โอ้ยไอ้เหี้ยมันจะมีหลักหมื่นมีแต่ตัวจ้างดึงไอ้เหี้ยมึงบ้าเปล่าโว้ยเดี๋ยวได้จ้างดึงกันละนาวมึงจะมาอะไร
หมื่น หมื่นละ หมื่นละยี่สิบเปอร์เซ็นต์หมื่นละยี่สิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งหมื่นแบ่งสองพัน
โอ้โหมามามา เอางี้ดิกูเปิดที
สองหมื่นแบ่งสี่พัน
วายเลย พูดมากแล้วเปิดทีวายแล้วเอาได้ดิ
โอเคไหม โอเคเพื่อนนั่นแหละดิวเข้าใจกัน
โอเคโอ้โหไอ้เหี้ยนี่เล่นเกมกะเอารวยเลยนี่หว่าอย่างงี้ใช่ไหมเพื่อน
เอารวยเลยเอาทุกอย่างอ่ะ
กะเอารวยเลยนะ
มึงมึงมึงพูดอย่างนี้มึงอย่าเสียดายในวันที่ได้แบ่งกูแล้วกัน
มันจะมาแบ่งอะไรมึงอยู่เอาความเป็นจริงก่อนเอางี้ถ้าได้นะแบ่งอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าเอาความเป็นจริงที่กันมาคุยกันก่อนโอเคไหมเพื่อน
คือกูดูออกกูดูออก
เฮ้ยได้ได้ยินแล้ว
อย่าเพิ่งอย่า
ได้ยินแล้วต้องได้แบ่งด้วยแล้วดูทรง
อย่าอย่าเพิ่งอยู่ในโลกแห่งนิยามความฝันนี่เหี้ยเกมเนี้ย
อืมกูนั่งลุ้นด้วยเลย
มามามา
ถ้ามึงพูดว่าแบ่งอ่ะมึงก็จะได้ดีไงมึงก็
อยู่ในนิยามความฝันเดียว ใช่หรอ
เออจริง
จะได้ดีถ้ามึง
เอาได้ดิเพื่อน
เออมัน
ใช่
ได้ดิ
เออ
เอาเปิดโอ้โหมีแต่อะไรโง่นี่หว่านึกว่าจะมีแต่อะไรดีๆไหนเขาเปิดไหนกันก่อนเปิดไอ้เหี้ยโง่นี่สองชิ้นก่อน
เออ
โอ้ อาร์ ที เอ็น แล้วกันไปหนึ่งสอง เอางี้
ยี่สิบสี่ T O T Y nominate
หนียี่สิบสี่ ทีโอที
กูเห็น
วาย จะมา ที โอ ที วาย เหี้ยค้างเลยโอ้โหเกม
เดี๋ยวรอดู
ปึ๊บ
T Y nominate
หน้า
โอ อาร์ที
เฮ้ยอาร์
ซาซาร่า
ที เอ็น
เอ็น
ยี่สิบสี่
โอ้ยซาร่าว่ะเย้ไอเหี้ยมากับทิฟฟี่เลย
ยี่สิบสี่จีวายมา เดี๋ยวดูซาร่ายี่สิบสี่จีวายมา
แคมป์
อันนี้อะไรเนี่ยคนนี้ชื่ออะไรเพื่อน
แคมเปิลแคมเปิล
อ๋อใช่เหรอไปไปไปลุยเลยกันปึ๊บ
แคมเปิล
ซาซาร่ายี่สิบสี่จีวายมา
โออาร์ทีเอ็น โอเค อาร์ ที เอ็ นะฝรั่งเศสอาร์
ฝรั่งเศสอาร์
เอ็ม
เอ็ม ใครอีกอ่ะ
เฮ้ยพาเย็ดปะวะไอพาเย็ดอะไอพาเย็ดอะเออไม่ใช่พาไหนอะเว้ยใครวะ
โอ้โห
เฮียมึงใครเนี่ยเฮียบ้า
นารินารินาริ
โนริเหรอ
สาหร่ายโอโนริที่ว่ากันว่ามีรสชาติอันมหัศจรรย์
และสำหรับใบนี้
อันนี้เหรอ โห
นึกว่า
นี่นะครับใครที่อยากใครที่อยากเติมใครที่อยากเติมนะครับดูผมเป็นตัวอย่างได้นะครับว่าโหกิจฟีฟ่าให้โคตรคุ้มนะครับไปอันนี้ก็น่าจะเป็น
นึกว่าพาเย็ด
เอส พี แอล นะครับโอ้โหดูจากการคาดคะเนและคาดเดา
กูเห็นยี่สิบสามเมตรอาเพื่อน
ไม่ใช่หรอเพื่อนเนี่ยที่ถามเพชรอาบ้านแป้มึงดิเฮียเนี่ยมึงดูเนี่ย
นี่ไง โอ้
โอ้โห ว้าวโอ้โหนิยามความฝันมาก
ถ้ามึงพูดว่าแบ่ง มึงก็จะได้ดีไง
ไอ้เหี้ย
แล้วเพื่อนจะตามกระแสทำไมเพื่อนจะตามกระแสทำไมเพื่อนเห็นเขาเติมเพื่อนก็อยากเฮ้ยหนึ่งร้อยนี่แหละหนึ่งร้อยนี่แหละเอออันนี้แหละ
แนะนำให้ไปเติมนะเพื่อน นี่เหรอโอ้ แอล เอ็น ได้ไหมล่ะโอ้กูรู้เลยปีสีฟ้าฟ้าเขียวเขียว
ใช่
เอส พี แอล เหมือนเดิมปีที่กากที่สุดไป
กูเห็นปีมาดริดมา
โอ้ยใช่หรอเพื่อนโอ้เพื่อนนี่มโนอยู่นะถือว่าเพื่อนมโนอยู่นะนี่ไง
เออ เอามาแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โห
เย็ดเคโดอ้วนมาดริดมา
โอ้ยบักมาลินี่ไอ้เหี้ย
เหี้ย
เออเพื่อนหนึ่งหนึ่งหมื่นบาทรัฐบาลไทยหนึ่งหมื่นบาทรัฐบาลไทยนะเพื่อนที่ทุกคนกำลังรับชมอยู่นี่คือหนึ่งบาทรัฐบาลไทยนะ
จะบอกว่าจะไม่มี เลยเหรอ
นโยบายการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต
ตอแหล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 
ต่อไปต้องอันนี้แล้วสินะ ไป โอ้โหหนึ่งหมื่นบาทรัฐบาลไทยเฮียสามถึงแปดแล้วกูติ๊กมามั่วปะเนี่ยสามถึงแปดจะอ้วกว่ะ
บวกสามถึงบวก T O T Y
เฮ้ยทีวายจริง
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เฮ้ยทีวาย
T Y T Y อังกฤษฝรั่งเศสญี่ปุ่นเฮ้ย
จริงไอ้เหี้ยเฮ้ยอังกฤษ เฮ้ยใครวะ ไม่ใช่ไม่ใช่กินมันอะไรใครวะ
โอ้ กองหลัง
ใครวะ
กองหลังใครวะ
บวกอะไรเนี่ยโอ้โหเพื่อน
โอ้โหบวกสามตาลี
โอ้ซาลิบาเหี้ย
ไอ้เฮีย
บา
แม่งเข้ามาบวกแปดมึงรวยเลย
แม่มึงเป็นใครวะไว้พวกฟ้าให้กูเนี่ยเฮียโอ้โห
ไม่ซาลิบาถ้ามาบวกแปดมึงรวยเลย
ซาลิบาอะไรอันนี้ซาอะไรโอ้โหซาลิบาไอ้เฮียอันนี้ซาอะไรสลบปะดิกูเนี่ยเฮียเอ้ยไม้บวกเจ็ดบวกอะไรก็ยังได้ตีบวกไอ้เฮียมาบวกสามโอ้โหจะอ้วกว่ะไอ้เฮียเห็นแล้วอยากอ้วกเป็นภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นว่ะไอ้เฮียเว้ย
ต่ำๆมีสี่ห้าหมื่น ไอ้เหี้ยมาบวกมาบวกแปดแม่งรวยอะ
โอ้ใช่หรอมันแพงหรอ
มาบวกโอ้ยพวกบอทเวย์เอาแน่นอนอ่ะ
เอออานอนนี่หว่าอานอน
สี่ห้าหมื่นอ่ะ
ตัวเดียวไอ้เหี้ยตัวท็อปอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยเผลอๆเกินสี่ห้าหมื่นอ่ะซาลิบา
ใช่เหรอพี่มันใช่ได้ไอ้เฮีย
จริงๆเอา
เอาไปนะหนึ่งสอง
ตา ตาก้าเขายังเอาสามหมื่นเลย
เออไปงั้นอันนี้ห้าหมื่นเลยแล้วกันฮึบเอาโห เอช จี โอ้โห
แฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนชัวร์
โอ้เฮดดี้ขวยปะหมดแล้วเพื่อนเอาเหลือนี้อยู่นี่มา
ไป
แอล เอ็น ก็ได้ไปไม่เอามันลิดไม่เอา H ไม่เอา เอช จี อย่างเดียวเลยที่เหลือก็ได้อยู่หนึ่ง สองเจี๊ยบางพองตายอุ้ยเพื่อนบอกว่ามันเป็นสูตร
ไม่เป็นไร
เอาได้ดิถ้าเพื่อนกูเอาพูดอย่างเงี้ยโอ้โห
เฮ้ย
โอ้กูเห็น
เฮ้ย
เฮ้ย
ปีแล้วกูจะนอนโอ้
แฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคน
เฮ้ยฝรั่งเศส
เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้คิมเบมเป้
โอ้ กูไม่ตื่นเต้นเลยว่ะกูกูไม่มีความตื่นเต้นในในโอ้ยมึงไข่เนี่ย
เฮ้ยสัตว์เอ้ย
มึงใครเนี่ย
ห่วยเอ้ยตัวอะไรวะไปขอกดขอบขอบเลยกันนี่ครับอันนี้ใบละหนึ่งหมื่นนะเดี๋ยวมาดูกันว่าการราคาหนึ่งหมื่นบาทของเกม FIFA Online เอ้ยของเกม FC Online สี่เนี่ยมันเป็นยังไงไป ไปแล้วนี่คือการ์ดใบละหนึ่งหมื่นนะ ฮึบ แอล เอ็น เฮียโอ้โห แอล เอ็น ขอไปดีๆก่อนโอ้เคสโปเฮียโอ้ซาเนติอ๋อ โอ้
โอ้ซานเนตตี้ไอ้เหี้ยหนักเลย
ย เฮียบักซาเนติไอ้เฮียโอ้โห
ไอ้เหี้ยหนักเลยกูบอกเลย
โอ้โห นี่นะครับใครอยากเติมก็ดูไว้เป็นวิทยาทานได้นะครับเดี๋ยวไปดูผลประกอบการก่อนนี่หนึ่งหมื่นบาทโอเคนะโอเคนะหนึ่งหมื่นบาทนะนี่พี่ซาดิบาเดี๋ยวกูดูขอดูบวกแปดหน่อยให้มันชื่นใจหน่อยนะบวกแปดว่ามันเป็นยังไงนะโอ้โหร้อยยี่สิบหกเลยเหรอ
เหี้ยร้อยยี่สิบหก
ไปดูเจอเลย
ไม่ไม่ต่ำกว่าห้าหมื่น
เหี้ยเกือบแสนอ่ะ
ไอ้เฮียร้อยยี่สิบหกเลยเหรอวะไอ้สัส
เจ็ดแปดหมื่นมีอ่ะ
และเอ็มถูกชิบหายเลยเฮียอ้าวนะเพื่อนอันงี้งั้นเจ๊งแล้วเพื่อนโอนมาเลยเพื่อนเจ๊งแล้วโอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ได้อย่าไปอุดหนุนเกมที่ดีที่สุดในโลกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย